ต่อกันที่ EP ที่ 17 ใช่ไหม17 โอเค เมื่อกี้ผมทำไอเนี่ยนางฟ้าไม่ผ่าน เราจะมาทำใหม่ เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บหนึ่ง เอาใหม่ อันนี้ กับนี้ มอง ไปทางทิศ อะไรวะ เดี๋ยว ทิศตะวันออก ทิศใต้ มองไปทางทิศใต้ อันนี้มองไปทางทิศ ใต้ อันนี้มองไปทางทิศ เหนือ อันนี้มองไปทางทิศตะวัน ตกอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ตะวันตก อันนี้ตะวันออก มองไปทางตะวันตก อันนี้มองไปทางทิศตะวันออก ได้ปะ อ่านมัน โอเค ได้นะครับ อันนี้ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยภารกิจนางฟ้า นี่เรามาดูเลยภารกิจนางฟ้าอยู่ไหนวะ ซับแล้วก็ไปนะครั้งสุดท้ายตรงนั้น จากเลยหรือไม่ใช่ เดี๋ยวดูกัน นี่ความลับของโรงหิน นี่ให้นางฟ้าที่กำลัง ร้องไห้นะครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะ แถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปกันในภายหลังมันยังไปไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็วิ่งภารกิจ ต่อเลยนะครับ ภารกิจต่อเลย Origin ต่อเลย ตรงนี้เราต้องมาสู้กับ เดี๋ยวดู ต้องมาสู้กับ ตัวนี้ สู้ไหม หรือไม่สู้ ไม่สู้ ความวุ่นวายผมหมดยัง เหลือหน่อยหนึ่งโอเค ไปเลย วิ่งตามความวุ่นวาย หมูป่าขนาดใหญ่ ยังไม่ถึงคิวหมูป่า หมูป่าหลบไปก่อน ความวุ่นวาย ความวุ่นวายจ้า เดี๋ยว โอ้โห ติด เบาะแสได้หมดแล้ว ครบหมดแล้ว นี่ตรงนี้ความวุ่นวาย อีกอันนึง ความวุ่นวายอีก2อัน เสร็จเลย แล้วก็ส่ง quest ไป ส่ง quest ได้แล้วนะครับ ส่ง quest ได้แล้ว ส่ง quest ก่อน <coughs> เรียบร้อยนะครับสภารกิจความวุ่นวายเรียบร้อยแล้วนะจบแล้ว อันนี้ก็ เลยนะครับเราไม่ ไปเสียดายนะครับ มันเสียเวลาเรา ทีนี้เราก็ไล่เลยครับ ไล่ มันคืออะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวดูก่อน ปรมาจารย์แห่งการล่า ส่งเรียบร้อย แล้วก็ขายของ นะครับ ของที่เราได้มาของอากาศไม่ขายหมด อุ้ยผม ถูกแล้ว ถูกแล้ว ขายหมด ขายหมด โอ้ 4,700 แล้วเห็นไหม เล่นไม่รีบได้แน่นอนนะหนังสืออยู่ไหนอะ อยู่กับคุณไหนหนังสือ เนี่ยเขาบอกหนังสือเนี่ย หนังสือที่หายไป อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันต้องไปตามเก็บหนังสือให้หมด เดี๋ยวนี้วิ่งไปที่ Origin ก่อน ส่ง quest ก่อน เฮ้ย พวกสภา พวกสภาหน้าโง่ทั้งหลาย สุดท้ายมันก็ตาย สุดท้ายมันตายนะพวกสภา มันเจอนรกอเวจีฆ่าตายนะครับ ก็เพราะมันเป็นคนเรียกนรกอเวจีออกมาใช่ไหม มันหลอกเราให้ทำภารกิจเก็บของเอาอะนู่นนี่นั่นให้มันเสร็จแล้ว มันก็โดนนรกอเวจีฆ่าตาย แต่เราอะฆ่านรกอเวจีได้ นะครับ เราเก่งกว่ามันอีก ในเกมมันนะ อันนี้ไม่จำเป็นละ ทีนี้ปรมาจารย์แห่งการล่าให้เราไปฆ่าหมู ฆ่าหมู เดี๋ยวดูภารกิจกันฆ่าหมู นี่ให้เราไปฆ่าหมู หมูตัวสีดำมันจะไม่เหมือนใครนะ หมูตัวนี้จะหายากหน่อยนะ หานานก็จะเจอ ตอนนี้มันจะให้เรามา สืบนะครับ อย่างนี้เราต้องไปสู้นะ ไปสู้กับไอ้คนเนี่ยต้องจ่ายเงินให้มันนะ Origin มาแล้วในห้องสมุดเนี่ยนะ คุยกับห้องสมุดก่อน อาคาร คุยกับอาคาร แล้วก็คุยกับไอ้คนเนี้ย ไอ้คนเนี้ยต้องสู้ ผมข้ามเกินไปเลย เพราะว่ายังไง เวทผมก็ได้อยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่แน่ตาย มีของไหมเนี่ย โอ้ มีอยู่ มีอะไรบ้าง ครบสายการฟัน ก็มาคุยกับคนนี้ คนนี้จ่ายเงิน 150 เหรียญ คุ้มครับ คุ้ม คนนี้ถ่านนะ ให้เลือกถ่าน โอเค ผ่าน แล้วก็คุยกับใครอะ คุยกับห้องสมุด นี่คนนี้ห้องสมุด เรียบร้อย จ้า อัปเดต ตอนนี้เวลอยู่ที่เวล 21 นะครับ ที่จะพูดเนี่ย ก็มาอัพ ควบคุมจะมาอัพค้างคาวต่อนะ มันต้องใช้ในอนาคต ทีเนี้ย พอเราอัพเต็มแล้วช่องพลังกายแล้วเราไปไหนเนี่ยครับ มาตรงนี้เลยนะครับ ความหลอกลวงนะครับ อัพเปิดก่อน 1 2 3 เสร็จแล้วมาจะง่าย เรามีโล่กับมีดอทใช่ไหม เรามีโล่กับมีดอท จะเลือกอันไหนดีนะครับ จะเลือกอันไหนดี เราเลือกโล่ไปก่อน เพราะว่าเราเหลือแต้มอยู่จุดหนึ่งนะครับ คือโล่กับ dodge เนี่ยมันสำคัญเท่ากันนะครับ สำคัญเท่ากัน เช็คก่อน ขาดทุกอย่างเลยนะครับ ขาดทุกอย่างเลย คาเมนการ์ด คาเมนการ์ด กลับมาที่คาเมนการ์ดเรียบร้อยแล้วดูเช็ค quest นะครับ เช็ค quest คาเมนการ์ด คาเมนการ์ดนี่ quest เริ่มยากแล้วนะ โอเคครับสภาน่าเกลียดอีกแล้ว เรียบร้อยทีนี้ origin มันให้เราไปโอ้โหมาไกลเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหให้ไปอะไรอย่างไกลดีนะเราเปิดเวดวูดฟาร์มไปแล้วใช่ไหมมันให้เราไปตลาดวูดแลนด์ ตอนนี้มันมี origin 3ที่เลย นะครับที่แวมพีแอร์มันให้เราไปต่อสู้นะ แต่ไม่ต้องกลัวครับเราไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะไปแวมพีแอร์เลยต่อสู้กับมันเลย เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเรามัน แวมพีแอร์นะครับต่อสู้เลยนะครับ